สวัสดีครับผมหนุ่มน้ำมนต์คนสะเรนนะครับสำหรับเพื่อนๆหรือว่าเกษตรกร ท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนะครับ หนุ่มน้ำมนต์ฝาก กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้หนุ่มน้ำมนต์อยู่ที่คอกวัวของ พ่อผู้ใหญ่ล้วนนะครับแต่ว่าพอดีพ่อผู้ใหญ่แกไปเอาวัวเข้าคอกนะครับ ก็เลย อ่ายังไม่ได้เจอกันนะครับแต่ว่าได้ขออนุญาตพ่อผู้ใหญ่ล้วนนะครับมา ถ่าย ลูกผสมชาโรเล่นะครับ คู่แม่ลูกนะครับที่เพิ่งคลอดลูกนะครับ เดี๋ยวหนุ่มหน้ามนพาไปชมครับ นี่ตัวนี้เลยครับเพิ่งคลอดลูกใหม่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นลูกผสมชาโรเล่เพศเมียนะครับ เป็นทายาทของ เจ้า ลูปินนะครับเป็น พ่อพันธุ์ชาโรเล่เลือดร้อยนะครับ สวยมากครับตัวนี้ อายุประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแม่ ดูแม่ครับดูกระดูกโครงสร้าง วันนี้พามาชม ลูกผสมชาโรเล่เงินแสนครับ ถึงแน่นอนครับแม่แม่ลูกคู่นี้ ดูกระดูกโครงสร้างครับ นี่ครับ แม่ตัวนี้เลือดน่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลูก อยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าอ่ะดูบรรท้ายลูกครับ ครับ นี่ครับดูหน้าตาตัวแม่ กระดูกโครงสร้างและดูลูกครับ หนาๆเลยครับตัวนี้แข้งขาใหญ่ ไหล่หน้ากว้างครับแม่ โครงสร้างดีครับ ให้ดูบรรท้ายลูกนะครับลูกเป็นลูกผสมชาโรเล่เพศเมียนะครับตัวนี้ ให้ดูท้ายนะครับ เต็มดีมากครับ แม่ก็จะเป็นวัวไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ ดูหน้าตากระดูกโครงสร้างครับ วันนี้หนุ่มน้ำมนต์พามาชมลูกผสมชาโรเล่นะครับ เป็นวัวเงินแสนนะครับ คู่แม่ลูกไม่ต่ำกว่าแสนแน่นอนครับ คู่นี้ จะพาไปชมใกล้ๆครับ นี่ครับ ดูท้ายแม่ แม่เป็นวัวกระดูกโครงสร้างดีครับดูท้ายครับ ท้ายเต็มดี นี่ก็เป็นโรคครับ อายุหนึ่งเดือนกว่า เป็นลูกผสมชาโรเล่เพศเมียนะครับ ทายาทของเจ้าลูปินนะครับ ตัวนี้ ดูแข้งขาหน้าตาครับ ขนหยิกเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ถ้า เพื่อนๆหรือว่าเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่ได้ติดตาม หนุ่มหน้ามนนะครับ ก็คอกวัวคอกนี้หนุ่มหน้ามนเคยเข้ามาถ่ายแล้วนะครับ ของพ่อผู้ใหญ่ล้วนนะครับ นี่ก็เป็นวัวข้างนอกครับ เชื่องนะครับ บรรยากาศรอบคอกก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ บรรยากาศดีครับ ข้างๆ
ทำไมมาค่ำแล้วนะ
<laughs> ค่ำเลยครับแม่วันนี้ โล่งดีนะครับ อากาศปลอดโปร่งนะครับ มีที่ให้วัวเดิน แต่ในคลิปนี้ตัวที่เป็นทีเด็ดก็เป็น คู่แม่ลูกคู่นี้นะครับ นี่
ลูกปินทองเอ้ย
แม่
ลูกลูกพิน
สวยเนาะแม่เนาะ
แม่ไม่รู้แม่ก็ว่าสวยแหละเนาะ
สวยครับสวย
ตามว่าตัวเองไม่เคยมีลูกวัวสวยก็ว่าตัวนี้มันสวยแหละ
ครับ ครับ นี่แหละครับลูกผสมชาร์เล่เงินแสนเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับยังไงก็ได้ครับคู่แม่ลูกไม่ต่ำกว่าแสนแน่นอนครับ
แม่มันซื้อมาเก้าหมื่นเลย
แม่ซื้อมาตั้งเก้าสิบ เลยใช่ไหมครับ
จ้ะ ตอนท้องสองเดือน
ครับตอนนี้ก็ต้องมีแสนนะครับแม่มีแสนกว่านะครับลูกตัวเมียด้วยตัวนี้
ลูกตัวเมียค่ะ
ครับ ใหญ่นะครับ ดูหน้าตาครับ นี่ นี่นะครับเป็นเสน่ห์ของลูกผสมชาโรเล่ครับ
ปีน ปีนเอ้ย ทำไมล่ะลูกกลัวเขาเหรอ
หน้าสั้นหูสั้นนะครับ จมูกชมพูเครื่องชมพูไหลหน้ากว้างๆเลยครับตัวนี้
ใช่ น่าสวย
เดี๋ยวรอชมพัฒนาการครับเดี๋ยวหนุ่มน้ำมนต์จะพามา
ใช่ รอ
อัปเดต
รอดู
พัฒนาการของ ตัวนี้เรื่อยๆนะครับ
อุ้ยตอนเขา สิบวันแรกอยู่ไม่ได้เลย มันร้อนแล้วมันหอบแบบ มันหอบไม่มีที่อยู่เลยต้องเปิดพัดลมต้อง
มันเป็นช่วงแรกๆนะครับแม่เดี๋ยวสักพักเขาก็นิ่งเลยครับ
จ้ะ
ประมาณสักเดือนสองเดือนปรับสภาพได้แล้วเขาก็นิ่ง อุ้ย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  อ๋อลูกวัวออกออกไปกินหญ้าข้างนอกใช่ไหมครับ
จ้ะ
แม่ตัวตัวผู้ตัวน้อยนี่เป็นลูกของเอ่อตัวนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
เนี่ยตัวนี้ครับใช่ไหมครับหัวโล้นนะครับ โอ้เชื่องตัวนี้
อันนี้ลูกแพนด้า
ตัวนี้นะครับ
แม่มันแม่มันตัวนี้
โอ้เชื่องครับเลย
อ่ะ นั่นแหละอ่าเกลี้ยงเกลี้ยงนั่นนนแม่มัน ติดท้องมากับแม่มันมันเลยไม่รู้ว่าเขาผสมอะไรมาอันนั้นลูกบีทลูกบีท นั่นแม่มันอยู่นู่น
ตัวแดงนะครับแม่เป็นลูกบีฟใช่ไหมครับตัวนั้น
จ้ะ จ้ะลูกบีท
อันนี้ก็เป็นลูกตัวแม่หัวโล้นตัวนี้ใช่ไหมครับแม่
จ้ะ
อืม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มหน้ามนคนสะเรนด้วยนะครับสวัสดีครับ